กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทูเกมอยู่ผมเนี่ยเกมใหม่มาแล้วนะฮะต้องต่อ วี พี เอ็น Store เกาหลีนะไม่ว่าจะเป็น เอ พี เค ก็แล้วแต่แล้วต่อต่อ วี พี เอ็น เกาหลีจะดีกว่านะฮะก็ก่อนไปเล่นเกมใครมองหาเล่นร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้าน Top Up นะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะฮะไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves เซโรคาบา พับจี Free Fire อาร์ วี มีโปรโมชั่นทุกวันนะฮะฝากไปด้วยสำหรับ Journey ใครยังเล่นอยู่นะฮะรับเติมทุกแพ็คเช่นเดิมไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้นะฮะแล้วขาดไม่ได้อีกหนึ่งแพ็คเกมใหม่ล่าสุดของเรานะฮะนี่ T of Xavier นะฮะรับเติมทุกแพ็คเช่นกันนะยิ่งเติมยิ่งถูกนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง OverTopup ทักมาเลยจะมีแอดมินบริการลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับผมอ่ามาดูเกมนี้นะครับภาพสวยสวยมากนะฮะเคยเปิดทดสอบที่จีนไปนะอันนี้เปิดจริงแล้วนะครับผมก็จะเป็นพิกเซลแบบน่ารักน่ารักภาพสวยมากนะแนวนี้กำลังฮิตจะเป็นจัดทีมต่อสู้นะครับผมนี่ตัดฉากมาจะเป็นจัดทีมต่อสู้ก็จะแจกอัศวินเริ่มต้นนะประมาณนี้ก่อนสามคนนะอ่าจะเดิน quest แล้วก็ตัดฉากบรรยากาศต่อสู้มีเซิร์ฟเวอร์นะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะตอนนี้ก็เซิร์ฟเวอร์ล่าสุดเซิร์ฟเวอร์สี่นะครับผมนี่คอเกมนอกไม่ควรพลาดนะผมบอกให้เกมนี้และภาษาเกาหลีก็ดูง่ายเป็นระเบียบดีนะจำง่ายมาถึงให้ใส่ของก่อนเลยนะครับผมแจกตัวม่วงมาสองตัวนะจัดไปเนี่ยเป็นตัวปืนกลที่ที่เอ่อเขาเรียกอะไรนะกวาดหมูได้ดีมากนะเกมมันแนะนำให้ปั้นปั้นเขาเรียกว่าปั้นก่อนเลยเพราะว่าเอาไว้อ่าเคลียร์ด่านเนาะประมาณนั้นไวนะฮะเอาแล้วฮะด็อกเตอร์มาแล้วถือว่าทำดีมากนะผมว่าภาพบรรยากาศเอาเรื่องนะ เปิดจริงแล้วนะฮะ เล่นได้เลยนะฮะ เดี๋ยวตามมา global แน่ๆนะฮะ เพราะว่ามันก็ใช้เวลา ซี พี ที เปิดจริงก็ไม่นานนะ นี่มาเปิดเกาหลีแล้วนะ ก็เริ่มขยาย ไทยก็ต้องรอนะ ผมว่าถ้ามาไทยก็น่าจะสนุกเพราะว่าเป็นแนวนอนด้วย อ่า มีเดินโครงเดิน quest มีสกง skill เห็นไหม ถ้าไม่ตรงไม่ตายนี่สวยนะครับผม เอาเรื่องเลย artwork กับลายเส้นการ์ตูนเนี่ยที่เป็นเนี่ยเห็นไหมลายเส้นการ์ตูนนี่ก็สวยนะ อืม แล้วตัวละครเป็นพิกเซลนะฮะนี่นะ มีกล่อง idle ซ้ายมือนะ เล่นง่ายๆ ก็เดิน quest ไปนะฮะ แล้วก็เจอศัตรูแล้วก็สู้นะครับ ตาม quest ตามด่าน อัพตัวละครตัวละครนะฮะ มันเหมือนจะไม่เดิน quest ด้วยนะ เออเนี่ยดูดีๆอ่ะเป็นจัดทีมต่อสู้เลยนะ มี skip ข้ามด้วยนะ กดได้เลยครับง่ายๆครับ เหมือนที่มันเดินเนี่ยคือมันเก็บกล่อง เอ เอฟ เค นะฮะ เนี่ย ที่มันเดินอยู่เนี่ยมันเก็บกล่อง เอ เอฟ เค นะครับ เดี๋ยวมีซองจดหมายนะครับ อันนี้น่าจะเปิดกาชา อ่า นี่ให้ตั้งชื่อครับผม นี่เราก็ตั้งชื่อไปนะครับ ผมดูลอง ผมลองดูแล้วไฟล์ เอ พี เค ผมก็โหลดมาก็ต้องต่อ วี พี เอ็น เกาหลีอยู่ดีนะครับ นี่ มันไม่ได้เดิน quest นะ สิบใบฟรีครับผมอันนี้ มันเดินเดินเก็บกล่อง เอ เอฟ เค นะผมก็นึกว่าอะไรเนี่ย ก็เป็นจัดทีมต่อสู้นะ idle นะ ภาพสวย มีเก็บกล่อง เอ เอฟ เค นะ โอ้โห พนักงานรถไฟนี่ อะไรจะขนาดนั้นวะ <laughs> มาแล้วครับผม ไม่รู้ตรงนี้จะได้ตัวอะไรกันนะ เหมือนกันหรือเปล่านะ จะไม่ได้ห้าดาวเลย เอ้ย นี่ไงห้าดาวตัวนี้ ไม่รู้ได้เหมือนกันหรือเปล่านะ แจกตัวแรกได้ดาบเลยนะครับผม หน้าตู้ด้วย นี่อัพเลย น่าจะเป็นตัวแบกได้นะครับ ตัวนี้ อ่า next chapter ครับผมนี่ เฮ้ยไงพิกเซลของแท้ แต่เป็นพิกเซลสมัยใหม่นะตอนนี้ ฉากต่อสู้มันยังเนียนอยู่ นะ ฉากต่อสู้ยังเนียนนะ นี่เอาตัวใหม่ลงไปครับผม ดาบคู่กู้โลกนะ ไม่รู้ใครฮิวบ้างนะ <laughs> อ่าหลบได้ด้วยหุ่นยนต์ อันนี้ก็ยังเป็นปืนกลที่คอยรัวนะฮะแล้วก็ให้ตัวนี้สับเข้าไปนะ เดี๋ยวดูฉากต่อไปผมเปลี่ยนตัวได้หรือเปล่านะฮะ มีซ้ำด้วยหนึ่งตัว นี่เอาตัวนี้มาแทน นี่แทนนี่ไม่ได้ เอาละครับครบชุดแล้วนะฮะ ลงได้ทั้งหมดหกตัวละครนะฮะฟูลทีม นี่ตัวละครก็น่ารัก นี่ผมยังไงผมก็ชอบปืนกลอยู่ครับผม อืม เดี๋ยวเราอัพตัวละครสักหน่อยไหม ยังไงปืนกลก็ รัวเร็วที่สุดแล้วนะฮะ อัพขั้นให้เลยนะไปเยี่ยงเขาให้ ยังไม่ได้ครับยี่สิบก่อน ต้องมีของถึงจะอัพได้นะ ไอตัวนี้ก็อัพหน่อยนะเพราะว่ายืนแท้ง อันนี้ก็เก็บของนะอันนี้เล่นไม่ยากเลยนะ เหมือนไอเดนทั่วๆไปนะผม แล้วก็อันนี้แล้วก็ อัพด้วย หินอัพขั้นยังไม่มีนะตอนนี้อ่า ตัว เอส อาร์ ได้ทองนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อดูรายละเอียดเฉยๆนะตามเผ่า จอสมัยก็โอ้แจกเพชรเยอะนะครับ แจกเศษตัวละครมาด้วยแจกกรอบมาด้วยนะฮะ แจกน้ำยานะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่า เศษในกระเป๋าเราจะได้ตัวอะไร อือหือ เผ่าเดียวกันด้วยนะเหมือนจะเท่ด้วยนะ นักเหมือนนักฆ่าเหมือนกันนะครับผมเนี่ย ผมฟุกเลย นี่เดี๋ยวหาของก่อน อ่ะสู้เลยครับเอาตัวนี้ออก เอาละ ฝั่งมันก็มีเหมือนตัวเราเลยว่ะ อ๋อจิ้มเป้าเดียวนะประมาณนั้น ก็ถือว่าเล่นไม่ยากครับงานดีสโตนอกนะ เคยเปิดจีนมาก่อนนะก็น่าสนใจอยู่เกมนี้ มันมีเรื่องราวด้วยนะ นี่ตัวนี้หัวฟ้าโคตรเท่เลย มีเรื่องราวแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ตัวละครเหมือน Sword of Cavalier นะ เป็นพิกเซลนะ แต่อันนี้เป็นจัดทีมต่อสู้ นี่มาแล้วศึกใหญ่นะครับ เรามาหกคนเนี่ยศัตรูมีห้าสบาย ไอตัวหุ่นยนต์แท้งนี่ก็ทุบแรงอยู่นะ สี่ร้อยกว่า โอ้โหดาบพันห้าโอ้โหไอตัวจิ้งจอกดาบคู่นี่ฆ่าแล้วฆ่าได้อีกครับผมโอ้โหน่าเล่นมากดูดูดูบรรยากาศ การเก็บกล่องไอเดนของมันจะวิ่งไปของมันเองนะอัตโนมัตินะอันนี้ก็มาฉากรถข้างหน้านะผมเออมีกล่องอะไรให้รับก็รับไปนะวันแรกนี่อันนี้กิจกรรมนะเอาทำไมรับไม่ได้แพ็คเติมแน่ๆเลยเนี่ยมีอะไรก็รับไปนะเดี๋ยวจะมีหงโคหอคอยนะหอคอยน่าจะมีให้เราไต่หาของอะไรประมาณนั้น เปิดกระชานะใช้เพชรสองพันสองนะอืมยังไม่ถึงนะอันนี้ต้องเก็บเพชรเก็บอะไรไปอีกนะผมโหมดต่างๆยังล็อกอยู่นะฮะเยอะเลย ก็ฉะนั้นแล้วก็ต้องเล่นด่านปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็คงมี auto นะฮะเรื่อยๆนี่ auto ได้แล้ว ก็ถือว่าเป็นงานดีบรรยากาศเยี่ยมเลยนะสำหรับวันนี้เปิดหัวเกมนี้สำหรับ store จีน วี พี เกมนอกนะฮะก็ต้องต่อ วี พี นะไม่ต่อไม่ได้นะผมเนาะประมาณนั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนหวังว่าจะเล่นให้สนุกนะฮะสวัสดีครับผม